ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องต้อยสายแบกนะครับ ก็นี่เป็นบรรยากาศนะครับ ตอนเช้า คลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับ ก็เนี่ย รถจะ ประมาณนี้แหละครับ นี่ก็เนี่ยครับคลอง ส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับ วิ่งเลียบคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิ นี่ก็เมื่อกี้นี้ก็ไปลงมาแล้วครับหนึ่งเที่ยว ก็ นี่เป็นคลิปที่สองนะครับของวันนี้ เสร็จแล้วครับงานวันนี้ ก็ กำลังจะเดินทางกลับนะครับ ก็เลยก็ <coughs> ถ่ายบรรยากาศ ตอนเช้าๆให้ดูนะครับว่า บรรยากาศเป็นยังไง แต่วันนี้ผมว่าอากาศดีนะครับตอนเช้า ก็ดีดีมากๆไม่ร้อนนะครับวันนี้เก้าโมงครึ่ง วันนี้ครับรถรถ ติดนะครับ <laughs> ยูเทิร์นครับยูเทิร์น แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็น ทางก็ทำสวนเลนนะครับเพราะฝั่ง ฝั่งกันนู้นกำลังทำทางอยู่ อันนี้ก็ฝั่งนี้ครับ ก็ติดนิดนิดติดนิดหน่อยครับไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ ติดรถรอเลี้ยวขวาข้ามขึ้นสะพานรถเทรลเลอร์มันต้องอยู่ซ้ายสุดถึงจะขึ้นได้ครับ นะเป็นรถแบบนู่นนะครับรถ นู่นนะครับ ของ เอ พี นะครับ เอ พี นี่ก็รถเยอะนะครับ เอ พี ก็นี่ครับวิ่งเยอะอยู่นะครับ รถอัมพลทรานสปอร์ตเนี่ย นู่นก็อีกคันหนึ่งครับสาม สามคันนะครับรถ เอ พี นะครับตอนเช้าเนี่ยเห็นคนมาเห็นวิ่ง ครับ ก็ ก็นี่ วิ่งไป จอดทำไรครับคุณพี่ พี่จอดทำไรครับคุณพี่ไปรษณีย์ครับ พี่ไปรษณีย์ไทยนี่ ไม่ใช่ที่ครับขันลูกลูกพี่ยังอยากจะจอดอีกเนาะลูกพี่เนาะ เส้นนี้คนหาปลากันเยอะนะครับของสุวรรณภูมินี่ หาปลากันเยอะ นี่ครับจิโกสามซ่าครับ นี่ก็รถ เอ พี นะครับอยู่นี่รถอัมพลนะครับ บริษัท เอ พี ทรานสปอร์ตหรือว่าบริหารโดยคุณอัมพลนะครับ ผมเคยอยู่นะครับบริษัทนี้แต่อยู่บริษัท น้องน้องน้องแกนะครับน้องชายแก อยู่มาแปดปีนะครับบริษัท น้องเต้ยทรานสปอร์ตน่าจะมีคนรู้จักนะครับ ก็ อยู่นั้นมาแปดปีก็พลิกผันไป ขับรถก๊าซ เอ็น จี วี นะครับอยู่ประมาณสามหรือสี่ปีนะครับก๊าซ เอ็น จี วี พลิกผันมาเองตัวเองก็ขับรถน้ำมัน จากก๊าซ เอ็น จี วี ก็มาขับรถน้ำมันก็ประมาณ ห้าปีเหมือนกันนะรถน้ำมันครับ นี่ก็ เลิกจากการขับรถน้ำมันนะครับ มันไม่ค่อยมีเวลาครับขับรถน้ำมัน เวลาพักผ่อนมันน้อย ก็เลยพลิกผันตัวเองจากขับรถ เลิกขับรถน้ำมันก็มาขับรถ หางโลเบตนะครับ ลากเครื่องจักรนะครับแมคโคร ไวโบ เคนล้อยางอะไรประเภทพวกนี้แหละครับ อันนี้เช่นเครื่องจักรหนักๆครับเคนห้าสิบตันอะไรพวกนี้ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศคลองส่งน้ำนะครับ ย่านนี้จะเป็นย่านอุตสาหกรรมหมดแล้วครับเนี่ยครับ ข้าม คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิมาเนี่ยมันจะเป็นโรงงาน โกดัง ของเคอรี่ของอะไรครับเยอะแยะไปหมดครับ ดับเบิลยู เอช เอ นี่ก็มีครับ ดับเบิลยู เอช เอ Logistics แต่ก่อนย่านนี้ไม่มีอะไรนะครับสมัยตอนผมมาอยู่ทีแรก สุวรรณภูมิ โรงงานอุตสาหกรรมยังไม่มีเพิ่งจะเกิดได้ไม่ไม่กี่ปีเนี่ย เนี่ยครับสาเหตุตรงที่รถติดตรงนั้นนะเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะ เพราะฝั่งนู้นเขากำลังทำทางอยู่ครับ ฝั่งนู้นกำลังเกลี่ยทาง รถก็ต้องจะข้ามจากฝั่งนู้นมาวิ่งฝั่งนี้การสวนเลนเวลาขึ้นสะพานมันก็ลำบาก นี่นะครับ นี่ครับกำลังทำทาง สสนิทวงศ์นี่ก็เยอะนะครับ เดี๋ยวก็ไปดูนะครับมีจะมีรถขึ้นชิปพายไม่รู้ขึ้นเสร็จหรือยัง เมื่อกี้ไปส่งหัวตอกมานะครับหัวตอกหัวตอก แผ่นชิปพายนะครับ หรือเขาเรียกภาษาเขาเรียกกันว่าไวโบ เรียกถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็เรียกเรียกนะครับเห็นเขาพูดกันเขาเรียกกันผมก็เออเอาไวโบก็ไวโบหรือไบโบอะไรนี่แหละสักอย่าง เนี่ยครับในย่านนี้ลงไปเนี่ย คนหาปลากันเยอะเนี่ยย่านนี้ อ๋อเนี่ยขึ้นขึ้นเสร็จแล้วมั้งเนี่ย ขึ้นเสร็จหรือยังหรือยังไม่ได้ขึ้น เดี๋ยวไปดูกัน โอ้ยังไม่ได้ขึ้นมั้ง ขึ้นเสร็จแล้ว โอ้ขึ้นเสร็จแล้วโอ้ไม่ทันเลย ไม่ทันเห็นเลยขึ้นเสร็จแล้วไม่ทันเห็นเลย นี่ครับ รถคนแก่เนี่ยดูดูหน้าคนแก่นะ ปึ๊บ คนคนแก่เสดิร์ดครับคนแก่เสดิร์ด โอ้เดินอาจจะระบี ไม่แน่นอนจริงๆเลย คุยอะไรกันเขาคุยอะไรกันเนี่ย ครับผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ